ป๋า คลิปนี้ จบเลยปะ บรรยายแค่นี้แหละ พี่ป๋าพี่ป๋าดูด้านหน้าเรา
ตรงไหนครับ
มันสิ่งมันคือ มันคือสิ่งที่เราไม่กล้าไป ก็คือป่า ป่า
นะ ไม่กล้าไปไง
คือมันก็มีหมาไปอยู่เนี่ย ทุกคนดู พี่ผาจากเรื่องเรื่องหลอนกลายเป็นเรื่องตลก พี่ผานำหน้าเลย
โอเคครับ
ผมไม่ค่อยมั่นใจ
น้องเห็นอะไรบ้างครับ
ไม่เห็นอะไรพี่ผา
หืม
ไม่เห็นแต่หมาน้อย
ไปตามมาน้อยไหน ไปตามมา
พี่ผาได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงว่าวครับ
ว่าอะไรจะมีเสียง อะไร อะไร อะไร
อะไร หาถ่ายคลิปอยู่ครับ
พี่ป๋าทำให้น้องตกใจพี่ป๋าดูรถกระบะซะก่อน
โอ้ เป็นไงครับ ครับผม
เราไปที่ต่อไปเถอะ
ตรงไหนดีครับ
นู่น ตรงที่เราไปเมื่อกี้น้องว่าพี่ป๋ารอน้องก่อน ไปเลยพี่ป๋าวิ่งได้อยู่นะ วิ่งได้อยู่นิดนึง น้ำจำนี่ดอกจำ นี่ดอกบู พี่ป๋า แต่วันนี้คืออะไรเนี่ย
กองอะไรครับ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันกองฟืนหรือเปล่า อะไร พี่ป๋ามองอยู่ใช่ไหม พี่บ่าทำไมบ้านเราไม่เหมือนบ้านโอป้าแท็กซี่เลย
เป็นยังไงครับ
บ้านโอป้าแท็กซี่เขามีผีเยอะกว่าอีก นี่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย ต้นไม้ก็ปกติ ไปเลยตรงมาเลย
ตรงไปใช่ไหมครับ
ใช่มันจะน่ากลัวนิดนึง พี่บ่าต้องส่องไฟตลอดเวลานะเดี๋ยวชนต้นไม้มีแมงมุมมีอะไร อะไร ไปลองทำไมไปก่อนเลย มันเหมือนเสียงหมามากกว่า พี่ป่าผ้าอะไรอ่ะ พี่ป่าใครเอาผ้ามาไว้ตรงนี้
ไปดูสิ
อย่าไปเลย อย่าไปเลยพี่ป่า พี่ป่าตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร พี่ป่าไป ไป พี่ป่าลองดูหน้าบ้าน พี่ป่า พี่ป่า นั่นตัวอะไร นั่นตัวอะไร เอามาโอเค น่ารักเลย พี่ป่า พี่ป่า ผึ้งมันหายไปไหนหมดเนี่ยผึ้งมันหล่นลงมาตายตรงนี้เหรอเนี่ย
เอาจะเดินไปสำรวจต่อครับ
พี่ป่า มาอยู่ตรงๆหลอนๆเลยไหม พี่บา มาดูตรงหงเลย มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลย อะไรเนี่ย มีกองทัพนำหน้า ถ้ามันหาแสดงว่ามีผี ถ้าสวดจากสมัยโบราณ